โทษครับปืนอะไรครับเนี่ย
มินิมอลกันพี่
ปืนเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ธงจะอยู่หน้าจุดเกิดครับผมของทั้งสองฝ่ายธงจะเป็นสีแดงนะครับแดงและเขียวก่อนเริ่มเกมนะครับผมถ้าทีมไหนพร้อมแล้วให้ชักธงสีเขียวขึ้นนะครับเพื่อบอกกรรมการว่าพร้อมแล้วยิงลอดรูได้ทุกร่องเลยแต่ห้ามเอาปากกระบอกปืนสอดและยิงกฎการยิง triple tap นะครับชุดละ3นัด triple tap ระวัง overshoot นะครับผมไม่มี UDS ยิงทุกระยะนะครับยิงทุกระยะ
ไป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 เลยไปเลย ไปอีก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 
เดี๋ยวดึงธงดำขึ้นนะครับเดี๋ยวดึงธงดำขึ้น สีส้มดึงธงสีส้มขึ้นครับ
สองซ้ายสองซ้าย นั่นแหละนั่นแหละสวย จะตายนะ
เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ ไปไปไป ไปไปใครอยู่หลังผมขึ้นไป มองซ้ายไว้มองซ้ายไว้ ตามตามตามไปตามไป
เวลายิงพยายามกดปากกระบอกปืนต่ำๆนะครับกดปากกระบอกปืนต่ำๆ
มาเติมผมหน่อยเร็ว
เดี๋ยวลงในห้องฝั่งเขา
ขอโบซ้ายนะ มีคนมีคน ดูซ้ายหน่อยนะ
ท้ายแนบไหลนะครับพันท้ายแนบไหลนะครับ
พันท้ายแนบไหลนะผมถือสกา
โดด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  ครับครับครับขอผ่านขอผ่าน โอ้ยดอกนี้เจ็บมาก มีไหมมีไหมข้างหน้ามีไหม ไปได้เลยถ้าไปได้ไปเลยผมดูซ้ายให้ มองขวาไว้มองขวาไว้ ขวาขวาขวาเจอเลยนั่นขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
เวลาใกล้หมดแล้ว ทำไส้ที่สองทำไส้ที่
ระเบิดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ครับระเบิดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
สองมาแล้ว ระเบิดอยู่ในตู้ครับทำไส้ที่สอง
โดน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  โดนโดน โดนโดนโดน
อยู่ในตู้วางกับพื้นนะครับอยู่ในตู้วางกับพื้น อยู่ในคอนนะครับอยู่ในคอนวางกับพื้นนะครับอยู่ในคอนวางกับพื้น
ขอผ่านขอผ่านขอผ่าน มองขวาไว้มองขวามองขวาไป
ยิงเป็นชุดนะครับยิงเป็นชุดชุดละ3นัดนะครับยิงเป็นชุดชุดละ3นัดนะครับ เพื่อนเดินกลับครับเพื่อนเดินกลับระวังนะครับเพื่อนเดินกลับนะครับระวังด้วยครับพอยของเกมคือการหาระเบิดและนำกลับไปกู้นะครับพอยของเกมคือการหาระเบิดและนำกลับไปกู้
ทำมาแล้ว
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
โดนโดน โดนโดน
อีกหนึ่งตัวยังอยู่อีกหนึ่งตัว
โดนโดนโดน
โอ้โห ขอผ่านขอผ่าน โอ้ย ระเบิดเราไปไม่ถึงฝั่งฝัน ไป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  ซ้ายขอซ้ายสุดสักสองนะ ขอซ้ายสุดสอง
เดียวอ่ะพอไหมอ่ะ
อย่าตะอย่านำสิเดี๋ยวก็อย่านำจะเพิ่งห้าวสิ
ต้องนำไงไม่งั้นพี่ก็ต่อไม่ได้ไง
เดี๋ยวมึงไปหมดแล้วกูทำไงอ่ะ
ผมก็เดินกลับไง
โอ้โหไป
เอ๊ะเสียงอะไรปิ๊บปิ๊บ ใครส่งเพจเจอร์มา โดนโดนโดน ไม่นะไม่นะ เยอะ ที่ประเทศ
พี่ระวังนะเพื่อน
ได้โดนระเบิด ขอผ่านขอผ่านขอผ่าน นี่มารอหลังตู้แล้วนะ
ใช่
มารอหลังตู้แล้วนะ
แวะมาเกินครึ่งแทนเราแล้ว
มารอหลังตู้แล้วพี่รอหลังตู้แล้วนี่แล้ว หลังตู้เลย โผล่ไปเจอเลย คนนั้นเหรอ ในตู้มี พี่ปัญญาโดน อยู่ในตู้ออกไปแล้ว เจอปะ มีปะ
ไปหน่อย
มีตัวนึง ไปเนี่ยอย่ามองขวาให้อย่ามองขวาให้
ขอบสนามที่เป็นแสลงครับขอบสนามที่เป็นแสลง
เขา
เข้าเป้าจริงๆเข้าเป้าเลย
เมื่อกี้เหมือนมีคนเตะนะครับ มีคนเตะแล้ว
จะบอกก็ไม่ได้
กูได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดัง
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่พ้นไอ้ป๊อป ขอผ่าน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  โอ้ย ไอ้เหี้ยแค่แมตช์เดียว เหนื่อยเอาเรื่องเลยครับแมตช์นี้ ป๊อปป๊อปป๊อป ไปเอาซ้ายกันก่อน เอาซ้ายกันก่อน
ทางยาวก่อนเพราะทางยาวเอา
เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนแม่ไปกับกล้องไปกับผมเนี่ยสามคน
ไม่นับฐานเขาอ่ะทางยาวเนี่ยยากสุดในสามคน
พี่ก้องเข้ารูไหนรูนี้หรือว่ารูหลัง
ผมจะเข้าข้างหลัง
ผมเข้ารูกลางเข้ารูกลางแล้วมองซ้ายให้
โอเคลองดู
โอเค โบไป เดี๋ยวดูขวาหน่อยนะดูขวาด้วยนะเดี๋ยวผมไปซ้ายกันสี่คนนี้
คือพวกผมจะไปทางยาวนะ
โอเค
ไปไหน
อันนี้โหมดจริงจังเหรอ
ไปเราก็ไปหา
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไส้แตก เขานั่งต่ำอยู่นะซ้ายอ่ะ คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ ประตูคอนเทนเนอร์ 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 โอ้ยเฮีย
สีเขียวขึ้นมาแล้ว3ธงนะครับสีเขียวขึ้นมาแล้ว3ธง
ประตูคอนเทนเนอร์พี่
จบเกมครับจบเกม
จบเกม จบเกม
ปลด magazine แล้วขึ้น safe ปืนออกไปเจอ staff ด้านหน้าประตูดำได้เลยนะครับปลด magazine แล้วขึ้น safe ปืนออกไปเจอ staff ด้านหน้าประตูดำได้เลยนะครับ
อะไรวะ เฮีย
ต้องหิ้วกลับฐานก่อนนะ
กล้องจะวิ่งหรือกล้องจะอะไร
ผมจะเดิน
มากดแป้น
ไม่เน้นวิ่งนะเน้นเดินนะเหนื่อยเน้นเดินแล้วนะไม่วิ่งนะเน้นเดินแล้วนะ
ผมไม่อยาก
คุมโซนเอาคุมโซนเอากูเดินผ่านแล้วนะแต่กูไม่สนใจเฮีย
โอ้โหแม่งขนาดเตะสแลนหายังหาไม่เจอ
กูได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บแต่กูไม่สนใจยิงคนอย่างเดียว
ไม่พี่บอกว่าเนี่ยสนใจเดี๋ยวเกมจบเร็วเพื่อนไม่ได้เล่น
ไอ้เขาวงกตอะแรมอยู่แน่นอน
ตอนนี้พี่กองนี้แล้วตอนนี้แล้ว คนที่จะดักตู้คอนเทนเนอร์ผมน่าจะเป็นผู้เอก
ไอ้เขาวงกตอะแรมอยู่แน่นอน อยู่ท่านั่งอะเชื่อกูดิยังอยู่ที่เดิมครับ ยังอยู่ที่เดิม เป็นคนที่มุ่งมั่นสุดๆ ไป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 มองขวามองขวา12 นาฬิกา12 นาฬิกา มาแล้ว โดนเปล่าไม่รู้ที่ออกไปก่อนมันใกล้ ไปไป มองซ้ายมองซ้ายมองซ้าย ในซอยมีในซอยมี ไม่เจอไม่เจอ
ขอโทษขอโทษ
ขอผ่าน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  สนามโบนยานะครับมีรูปแบบเกมที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ทั้งเกมชิงธงเกมชิงระเบิดเกมยึดพื้นที่รวมถึงเดธแมทนะครับ โอ้ยเหี้ยเข้านิ้ว
หน้ากากต้องมา โทษจ้าโทษจ้า
ยิงเล่นได้เล่นไปเล่นได้เล่นไป
มันมีคนนะ
เล่นได้เล่นไป
มึงต่ำไป
ก้มต่ำไปใครไปก้มต่ำไป
ตัวข้างบนนะ
มีคนมาเหรอเฮียจะไปให้ไปอ่ะ
ตายไปซ้ายตายไปซ้ายสุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ออกแล้วออกแล้วข้างหน้าออกแล้ว
พี่แรมขอโทษ
ตามไปตามไปตามไปตามป๊อปไป
รู้แล้วรู้แล้ว
ประตูประตูประตูมุมนั้นประตูมุมนั้นคือประตู มุมนั้นคือประตูคอนเทนเนอร์
โดนโดนโดน ไม่ไหวแล้วเอาไงดี
วู้ฮู้ โฮ้ย จากไหนวะ เฮ้ยมาจากไหนวะ ไม่มีแล้วไม่มี มองซ้ายไปมองซ้ายไป ออกไปแล้วออกไปแล้ว มองซ้ายไว้มองซ้ายไว้
อยู่ไหนพี่ตา
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เมื่อกี้อยู่ข้างตู้
ดูหน้าไว้หน้าไว้
ขอครับผมเลย
แป๊บนึงนะ โอ้โห ขอผ่านขอผ่านโอ้ซ้ายนี่นัวเลยเหรอเนี่ย ซ้ายนัวเลยเหรอ ประตูประตูเปิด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 
ระเบิดแล้วระเบิด
ไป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  ประตูมีนะประตูดักประตูอ่ะ เอาระเบิดหย่อนเลย
ข้างในคอนเทนเนอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ขวาขวาขวาจับไอ้เชี่ยเอ้ยจับไปแล้วเหรอ
ระเบิดอยู่แถวสะพานตรงกลางสนามนะครับระเบิดอยู่แถวสะพานตรงกลางสนาม
ยิงเป็นชุดนะครับ เป็นชุดนะ
โอ้โหเหี้ย สัตว์เลย
โคตรร้อนเลยพี่ยังไม่เดือนมีนาเลย
มันอบอ้าว
ใช่
โอเคครับวันนี้ผมมาเล่นที่
เกม
ไม่เห็นดังเลย
กดแล้วอ่ะ ได้แล้วบอม กดแล้วไม่ดังไม่ดัง
เข้ากล้องพอดีเลยเข้ากล้องพอดี นี่คือภารกิจ Domination ครับก็คือการชิงระเบิดนะจากฝ่าย
กดชาร์จปิดเสียงครับ
การวางระเบิดเขาจะเป็นการสุ่มนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยต้องไปหาระเบิดมาให้เจอ
นี่วางไว้ตรงไหนเนี่ยฮะ มันอยู่ตรง ริมเนี่ยฮะเอาฟาง
ไป มาเดี๋ยวเรามาดูหน่อยครับว่าปืนส้นตีนนี่มันปืนอะไรครับ อธิบายหน่อยครับ
ตรงนี้นะครับงานเนี้ยขึ้นจาก 3D Print จริงๆแล้วอ่ะมันมีไฟล์ขายอยู่ในเน็ตพวกผมอ่ะก็เลยปริ้นขึ้นมา รวมทั้งตัวผมเองอ่ะคัน มี engine อยู่ในมือก็เลยจับมันยัดเข้าไปปรากฏว่ามันก็เลยกลายเป็นปืน เล็กๆแบบนี้ครับใช้ง่ายวิ่งง่ายเหมือนปืนสั้นดีแล้วก็ไกอ่ะ ทำขึ้นเอง DIY ครับ แล้วก็แม็กตัว magazine เนี่ยครับใช้แม็กของ AIP 9 ของ GG ก็ได้หรือของ J ก็ได้ครับ สนใจติดต่อได้นะฮะ
ไอ้ตกลงขายของนี่เอง ปืนเฮียอะไรมึงเนี่ย โอเคครับรอบนี้กับสนาม Boneyard Airsoft Fields นะผมเอาเจ้าตัว Alias Custom นะครับ ความแรง 340 ลูกที่ใช้นะ 0.20 เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่สิ 0.20 ถูกแล้ว
นั่นเอาด้วยพื้นที่เกษตร
คิดแล้วเหนื่อย ไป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  เอาเหี้ย
โอเคป่ะพี่โอเคป่ะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
โอเคโอเค ขวามีไหมมองขวาก่อน ขอบคุณครับ เอ้ยโดนอยู่เดน ในตู้มีเหรอในตู้มีเหรอ มันยกมือทำไมวะไอ้ห่าเล่นหรือไม่เล่นวะ ไอ้เชี่ยเล่นนี่วะ ของเราวะของเขาวะ เอ้าเหี้ยข้างเดียวกูเกือบยิงแล้ว ของเรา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 คนนั้นของเรา ของเราของเราคนนั้นของเรา
เอาออกได้พี่ออกได้ นั่นแหละแล้วก็เปิดรับลูกกระสุนเลยนะ
ผมไปซ้ายนะ
ตรงกลางเพียบเลย
โดน
เป็นให้ด้วยอ่ะโดน
ได้หรือเปล่า
ขอผ่านขอผ่าน
สีเขียวเดินกลับครับสีเขียวเดินกลับสีส้มเดินกลับสีส้มเดินกลับ โดนครับโดนไปไปครับไปไฟโดน6 5 4 3 2 1สลับฝั่งครับสลับฝั่ง
เมื่อกี้ตาไม่บอกเพื่อนที่หน่อยยิงผมเนี่ยอยู่มุมนั้นแหละ
ผมบอกแล้วแต่เขาไป บอกแล้วบอกข้างแล้วข้างแล้วแต่เขาตัดไปแล้ว
เกือบไปดีหลบทัน
ผมบอกแล้วของเราของเราของเราแต่ก็ปุกปุกปุกไปแล้ว
เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้อยู่ตรงคอนเทนเนอร์อะทะลุหน้าต่างมาด้วยแบบก็เพื่อนกันไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไอ้ตัวสูงๆของใครอะ ไอ้เจ้าซีริตี้อะอ๋อเย่ของเขานี่หว่า
อ้าวของเขาเหรอ
ผมก็ตบตามอยู่ใช่หรอวะ สักพักไอ้เหี้ยสักพักแม่งเอาปืนสั้นยิง กูไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อันนั้นผมปะ
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเราเพื่อวะ
ก็ใช่ไงผมก็ว่าอยู่ก็มีใครก็ไม่รู้ยิงผมอยู่ผมก็แบบเพื่อนก็บอกว่าเพื่อน
กูไอ้เหี้ยเอาปืนสั้นชักใส่กูกูก็สวนดิ พี่หาย
ตะโกนอยู่บอกเพื่อน
เพราะผมงงอยู่ว่าข้างซ้ายคุณอ่ะมีส้มตัวหนึ่ง
ใช่
ผมก็ไอ้
ตรงกลางไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะเขียวผมว่ามันเขียว
เหี้ยมันเขียวหรือส้มวะ
ป้ายไปไหนเนี่ย
โอเคสนุกมากครับกับสนาม Boneyard Airsoft Field นะครับ ความแรงที่ใช้ของสนามนี้นะครับไม่เกิน350ฟุตต่อวินะครับวัดด้วยลูก02หมวดเกมที่มีให้เล่นนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายทั้งหมวดชิงธงหมวดซ่อนระเบิดหมวดกู้ระเบิด แม้กระทั่งหมวดชิงพื้นที่ เอาเรื่องเหมือนกันครับเหนื่อยเลยวันนี้ แต่สนุกมากครับ